สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกันช่วงเย็นค่ะพี่ๆ วันนี้ทำ OT นิดนึงเนาะ ก็เลยจะมาอัปเดตเนาะ เผื่อแบบมาดักลูกค้าตอนเลิกงานแบบนี้นะคะ เผื่อเลิกงานแล้วอาจจะแวะมาชมนะคะ stream เนาะ มาพูดคุยสอบถามได้เลยนะคะ สนใจเป็นยางเบอร์อะไร แม็กพร้อมยางรุ่นไหนนะคะ ทางร้านถ้ามีเนาะ ยินดีแจ้งราคาลูกค้าขานะคะ ยังไม่เปลี่ยนวันนี้ไม่เป็นไรพี่ๆ อย่างน้อยเราทราบราคาไปก่อนเนาะ ร้านอยู่ที่ไหน ร้านอยู่จังหวัดปทุมธานีค่ะ ถนนเส้นเลียบคลองเปรมประชากรเนาะพี่ๆ อยู่ปทุมธานีรังสิตเวิร์กพอยต์นะลูกค้า พี่ๆสามารถนะคะ ทักแชทหาแอดขอ location ได้เลยลูกค้านะ อันนี้จะเสร็จไปแล้วคันหนึ่งเนาะพี่ๆ จะเป็นยางเบอร์ 215 55 R17 คันนี้ก็ ติดตั้งเรียบร้อยนะ 215 55 17 อัปเดตราคาก่อน Bridgestone นะคะ รุ่น Turanza T005A รุ่นนี้ใช้ดีและแนะนำค่ะ ลูกค้าขา Bridgestone Turanza 4 เส้นยางปี 2024 14,500 บาท 14,500 บาท นะคะ รุ่นนี้ดีลูกค้าขารีดน้ำได้ดี นุ่มเงียบสัมผัสได้ขณะขับขี่เลย แนะนำเดี๋ยวน้องจะพาไปชมหน้ายางอีกทีนึงเนาะนะคะอ่ะแล้วคันนี้ลูกค้ามาไกลมากนะคะ พี่เขากลัวปิดร้านก่อน แต่ลูกค้าได้โทรมานัดล่วงหน้าแล้ว ถ้าเกิดว่าเป็นแม็กพร้อมยางได้เลยลูกค้าขาเพราะว่าใช้เวลาติดตั้งไม่นานนะคะคันนี้มาจากราชบุรีลูกค้าขานะคะ มาเอา Isuzu Highlander ขอบ 17 เนาะ Isuzu Highlander ขอบ 17 มาดูกันว่าลูกค้าจะเอาเป็นล้อ Highlander ตรงรุ่นหรือว่าจะเอาเป็นล้อ MU-X เพราะว่ารุ่นนี้จะมียางที่ติดมา 2 ยี่ห้อนะคะ ถ้าเป็นล้อ MU-X เนี่ยยางติด Dunlop เนาะ Highlander ยางจะเป็น Bridgestone ลูกค้าค่ะ พี่ของเก่าลูกค้าใช้เป็นรุ่นนี้ ของเก่าของเดิมเป็นขนาดขอบ 16 รุ่นมีฝาครอบรุ่นเก่าของเรา แต่บอกว่าอยากบอกพี่ๆว่าถ้ารุ่นเก่ารุ่นนี้เนาะยาง 2 4 5 7 10 16 ยางรุ่นนี้ทนมากลูกค้าจริง ๆ นะคะพี่ๆนะทนจริงๆ เนี่ยรุ่นนี้นะดอกแบบนี้นะคะ ทีนี้รุ่นใหม่ Highlander ทำมาเป็นขอบ 17 เริ่มต้น 17 แล้วไป 18 เลย ลูกค้าอยากจะเปลี่ยนยาง4เส้นก็ได้ น้องก็มียางใหม่นะพี่นะ ยางใหม่ 2 4 5 7 10 16 มีลูกค้า Bridgestone Dueler นะคะมีแบบนี้เลย 4 เส้นอยู่ที่ 16,500 บาท ลูกค้าก็อยากจะเปลี่ยนเป็นแม็กพร้อมยางไปเลยนะคะ เพราะว่าฝาครอบก็หลวม ฝาครอบหายแบบนี้นะคะ ก็ up size เป็นขอบ 17 ลูกค้าขาอ่ะนี่ชุดนี้พี่เขาเลือกมาเป็นล้อกระบะ Highlander นะคะ Highlander ขอบ 17 นะ ลูกค้าก็จะใช้เงิน 17,500 บาท 17,500 บาท ยังมีสินค้าอีกไหมมี พี่ๆค่ะ พี่เข้ามาแล้วนะนี่อันติเมตมาแล้วจ้ะนะคะเกือบอยู่ไม่ทันลูกค้านะคะลูกค้ามาตอนไม่อยู่อย่างว่าพี่ๆกลับมาถึงร้านทันพอดีนะคะอันติเมตเดี๋ยวลงรีวิวให้ชมเนาะนะคะมาจะเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วสวยงามมากๆเลยนะพี่ๆ RS ยังอยู่ Elegant ยังอยู่ค่ะอ่ะ Active สมมติว่าของลูกค้าเป็น Mu X หรือจะใส่เป็น Highlander ก็ได้นี่เลยลูกค้านะคะ 14,500 ถ้าเป็นยาง Dunlop เนาะถ้าเป็นยาง Bridgestone นะคะก็อยู่ที่ 17,500 บาทราคานี้จะเป็นราคารวม turn นะลูกค้าพร้อมอุปกรณ์ติดตั้งก็คือมิลลิ่งอะไรให้เสร็จสรรพเลยมีฝาครอบดุมมีน็อตแท้ศูนย์พ่นสีดุมล้อจบราคานี้เลยพร้อมราคาที่แจ้งเลยลูกค้าขานะคะกระบะอีซู Highlander ได้เลยนะแล้วก็จะเป็นอะไรอีก MU-7 ไหม MU-X ก็ด้วยนะคะใส่ได้เลยจาก16มาใส่17กำลังดีเนาะเปลี่ยนยางครั้งต่อไปก็ราคาไม่โดดมากพอข้ามไป18ราคาก็จะโดดนิดนึงลูกค้าค่ะ18ใส่ได้ไหมใส่ได้18นี่เลยลูกค้าจะมี ZP นะคะตัว Z เริ่มต้นขอบ18ก็จะเป็นตัว Z ตัวนี้ 22,000 23,000 ประมาณนี้ลูกค้าราคารวม turn เนาะนะคะมีทั้งยางปลายปี23ปลายปีแล้วก็ปี24พี่ๆนะคะ 22,000 23,000 โอเคไหมลูกค้าราคานี้พอฟังเนาะนะคะได้ทั้งแม็กและยางเลยลูกค้า265 60ตัวนี้ ถ้าเป็นยางขอบ18ถ้าเป็นยางป้ายแดงแกะจากรุ่นนี้ให้ 18,000 ลูกค้า 18,000 เลยค่ะนะคะมียางปลายปี23ราคา4เส้นคือ 18,000 แกะจากตัวนี้ให้แหละถ้าเกิดว่าพี่เอาแม็กพร้อมยางก็จ่ายเพียง 22,000 เนาะว่าแต่ลูกค้าใช้รถรุ่นอะไรนะคะใช้อีซูหรือเปล่าพี่ใช้อีซูหรือเปล่าหรือว่าโตโยต้าบอกน้องได้เลยเพราะว่า265 60 18ก็คือมันเป็นยาง ทุกรุ่นทุกค่ายเลยเนาะถ้าเป็นเดิมๆขอบ18นะคะ มาถึง ZP ลูกค้าก็จะจ่ายเพียง 27,500 28,500 แบบนี้ค่ะลูกค้าเพราะว่ามันมีทั้งยาง ยางปลายปี23แล้วก็24อ่ะลูกค้านะคะ ฝั่งนี้จะเป็นโตโยต้านะคะ อีซูโอได้เลยลูกค้า พี่มาเอาแม็กพร้อมยางก็ได้หรือจะเปลี่ยนเฉพาะยางก็ได้นะลูกค้าแต่ว่าพรุ่งนี้ร้านหยุดนะลูกค้าพรุ่งนี้วันพุธร้านหยุด พี่อย่ามาวันพุธนะ วันพุธร้านหยุดค่ะนะคะ1สัปดาห์ก็คือหยุด1วันเป็นวันหยุดประจำร้านลูกค้านะคะหยุดทุกวันพุธพี่ๆเนาะอย่างเงี้ยลูกค้าพี่เขาก็กลัวแบบว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวมีธุระนะคะก็เลยมาวันนี้ก่อนอาจจะถึงมืดหน่อยถึงค่ำหน่อยอยู่รอได้ไหมน้องก็บอกอยู่รอได้ลูกค้าค่ะนะคะพี่เขาก็ออกจากบ้านเลยตั้งแต่บ่าย 3 โมงแล้วลูกค้านะคะก็ถึงนี่ก็ประมาณ5 โมงกว่าๆเกือบ6 โมงเผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อรถติดเนาะพี่เนาะนะคะก็ถึงเรียบร้อยก็ใช้เวลาติดตั้งไม่นานนะคะลูกค้าก็จะแบบเอ๊ะพี่มาตั้งนานพี่มาตั้งไกลเนาะกินน้ำยังไม่หมดขวดเลย เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ลูกค้าชอบพูดแบบนี้เพราะว่าใช่ค่ะมันค่อนข้างรวดเร็วนะคะถ้าเกิดว่าเป็นล้อพร้อมยางนะคะ ที่มาจากศูนย์เป็นล้อป้ายแดงเนาะก็จะมีการถ่วงมาเรียบร้อยแล้วจากศูนย์ค่ะ mark จะอยู่ตรงทุกจุดเลยพี่จ๋านะคะถ่วงมาแล้วเรียบร้อยแต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนยาง4เส้นก็จะใช้เวลาในระยะรอคอยนิดนึงลูกค้าค่ะแต่ว่าไม่เกิน20นาทีแน่นอนเนาะถ้าเปลี่ยนยาง4เส้นนะพี่น้องเขาก็ทีมงานก็ standby รอพร้อมมากๆเลยค่ะและที่ร้านก็คือทำงานหน้าเดียวลูกค้าก็คือรอที่จะใส่ ประกอบให้ลูกค้าได้เลยนะคะพี่ๆรวดเร็วรอไม่นานนะคะ จะเสียเวลาตรงไหนรู้ไหมพี่หาร้านไม่เจอลูกค้านะคะหาร้านไม่เจอ หลงก็มีเลยก็เป็นเรื่องปกติพี่ๆเนาะ ทางนั้น GPS นะเติมเน็ตให้ เต็มเหนียวไปเลยพี่เนาะมาแล้วจะได้ไม่นั่นไม่หลงนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเน็ตไม่ดีสัญญาณขาดขาดหายหายเลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยนทันทีนะคะลูกค้าหลงไปเสาชิงช้ามาแล้วลูกค้าเสาชิงช้ากรุงเทพนั่นน่ะนะคะร้านอยู่ไหนครับน้องลูกค้าไปเสาชิงช้าร้านอยู่ปทุมธานีค่ะพี่ <laughs> ถ้าหลงไปนครนายกเนี่ยหนูจะไม่ว่าเลยลูกค้านะคะลูกค้าไปเสาชิงช้านุ่นนะคะหนุนสนามหลวงนุ่นนะพี่อยู่สนามหลวงแล้วครับร้านอยู่ตรงไหนนะคะหันซ้ายหันขวาลูกค้าร้านหนูอยู่ปทุมธานีพี่ นะคะอันนี้คือเรื่องจริงลูกค้ามันเป็นเรื่องปกติเนาะพี่เนาะนะคะไปไหนมันหลงมาเลยเป็นเรื่องปกติลูกค้านะคะเพราะฉะนั้นเวลาติดตั้งค่อนข้างรวดเร็วนะคะเผื่อเวลามาหลงกันเลยแค่นั้นลูกค้า <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วนะพี่ๆเห็นไหมเมื่อกี้เราเพิ่งจะตั้งกล้องถอดล้อเนาะแล้วก็ถอดนะคะใส่ปุ๊บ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 นะคะเรียบร้อยแล้วนี่คือขั้นตอนการสุดท้ายก็คือถ่ายรูปนะคะส่งงานไว้รีวิวให้พี่ๆนะคะตัวนี้ลูกค้าก็ของเดิม16นะคะ up size ขึ้นมาเป็น17กำลังดีลูกค้าขนาดล้ออะไหล่นะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะใช้ของเดิมได้เลยนะคะความสูงน่ะมันจะใกล้เคียงกันแทบจะไม่ต่างเลย16กับ17นะคะพี่ๆเพราะว่าซีรีส์ยางมันลดลงของเก่านะซีรีส์ยางเท่าไหร่ลูกค้า2 4 5 70เนาะอันนี้พอขอบ17ปุ๊บซีรีส์ยางก็จะเป็นซีรีส์65แบบนี้ลูกค้าแค่รอบวงกว้างขึ้นความสูงนะเท่าเดิมเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไปถอดเทียบเนี่ยใหม่กับเก่าเนี่ยอาจจะมีกินกันต่างกันประมาณนิดๆหน่อยเพราะว่าของเก่ามันเป็นยางที่สัมผัสถนนแล้วมันเป็นยางใช้แล้วนะคะมันก็อาจจะดูแบบว่าต่างกันแต่จริงๆแล้วเท่ากันเลยลูกค้าใช้ล้ออะไหล่เดิมได้เลยนะคะ16มัน17ใช้อันเดิมได้เลยเนาะเพราะว่า ล้ออะไหล่มีหน้าที่แค่ตัว spare นะคะไว้ใช้ฉุกเฉินเฉยๆใช้งานจริงๆเราแทบจะไม่ได้ใช้เลยถ้าเกิดว่าของเรามันดีมันใหม่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปเบียดไปอะไรมาแบบนี้เนาะลูกค้าเนาะ เสียบเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าคุยอะไรกันพี่ๆ พี่ได้ยินปะ ลูกค้าคุยกับเฮียอยู่นะคะเขาอาจจะถามเรื่องการรับประกันอะไรแบบนี้นะคะมีรับประกันอะไรบ้างเนาะรับประกันโครงสร้างยางนะคะ2ปีแต่ ในกรณีที่เกิดจากการใช้งานนะคะทุกๆกรณีคือทางร้านไม่ได้รับประกันเกิดจากการใช้งานอะไรบ้างเบียดตั้มแตกฉีกเนาะลูกค้าค่ะอะไรที่เกิดจากการใช้งานแต่ถ้าเกิดว่าโครงสร้างยางเสียโครงสร้างยางบิดเบี้ยวนะคะจาก ขั้นตอนการผลิตแบบนี้รับผิดชอบทุกกรณีค่ะเดี๋ยวเราก็ส่งเข้าศูนย์ไปเลยนะลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นนะคะ อ่ะ สักหน่อยก่อนเราจะ ไปเนาะพี่ๆมีหนูน้องมีอะไรมานำเสนอพี่มีลูกค้าค่ะที่เข้าใหม่เลยนะที่เข้าใหม่คือมีลูกค้าถามหาตัวนี้อยู่เนาะเดี๋ยวจะฝากไว้ในไลน์นี่แหละลูกค้า City นะคะ RS รุ่นจะเป็น HEV นะรุ่นนี้ลูกค้าขอบ16ค่ะยางปี24แล้วด้วยแล้วใหม่มากลูกค้ายางปี24นะคะแล้วดอกยาง สีหน้ายางแบบปึ้งปึ้งปึ้งนี่ลูกค้า 15,000 บาทรวม turn นะคะปกติยางปี2023ปลายปี23เนาะเราขายเป็น 14,000 รวม turn อันนี้ปี24ใหม่มากลูกค้าเดี๋ยวดูซิสัปดาห์ที่อะไรพี่จะเห็นไหมเนี่ย ลูกค้าจะเห็นหรือเปล่า นี่ลูกค้า29 29 24นะคะอันนี้ก็เป็นรุ่น อะไร SV หรอลูกค้านะคะเป็นรุ่นรองลงมาก็คือจะเป็นรุ่นท็อปขอบ15แม็กจะเป็น two-tone แต่ว่าน้องเนี่ยเอามาประกอบกับยาง Dunlop นะเป็นยาง Dunlop ยางใหม่ค่ะนะคะลูกค้าก็เอาของเก่ามา turn ถ้าเป็นล้อแม็กนะพี่นะเป็นล้อแม็กนะ จ่ายเพียง 13,000 บาทนะลูกค้าได้แม็กใหม่ป้ายแดงเลยไม่มีตำหนิค่ะแล้วก็ยางใหม่เลยชุดนี้จะเป็นบวกกับยางใหม่แล้วนะเพราะว่าน้องแกะยางขายไปแล้วปกติยางรุ่นนี้เนี่ยติดมาเป็น maxxis ลูกค้า185 60 R15 นะถ้าเป็นยางคู่ตัวเนี่ยทีนี้ แกะยางขายแล้วยาง maxxis ขายไป 5,000 ลูกค้า นะคะแล้วก็มาบวกกับยางใหม่ Dunlop ยางใหม่ Dunlop เป็นรุ่นไหนครับน้องเป็นรุ่น Enasave EC 300 พัทค่ะรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันนะคะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมลูกค้าจ่ายเพียง 13,000 บาทรวม turn ท่าของลูกค้าเป็นแม็กถึงรอบเป็นยางมาได้เลยนะตัวนี้ก็จะเป็น RS HEV หรือ ใช่ลูกค้านี่เอาปี23มีปี23ก็จะถูกกว่า 1,000 บาทก็จะอยู่ที่ 14,000 บาทรวม turn นะคะใครที่ชอบแบบแนวสปอร์ตลูกค้าแนะนำเลยเพราะว่ารุ่นนี้จะเป็นแม็กซี่ Gloss Black นะ อ้าวยังอยู่อีกหรือ ยังอยู่นะลูกค้า ล้อยาริสเอทีฟขอบ15ชุดละ 16,000 บาทอันนี้ยังไม่รวม turn นะลูกค้าเอาของเก่าของเดิมมาหัก turn ไปสดได้นะคะ อะไรอีกลูกค้าอ่ะว่ากันว่ายางขอบ16เนาะที่น้องบอกว่าตัวนั้นน่ะ24570 R16 ที่มันทนนะคะทนมากๆเลยลูกค้าใช้ยางมา5ปี6ปีดอกยางทงเพะเลยลูกค้าไม่ล้มเลยดอกยางนะจริงๆนะคะนี่เลยลูกค้าเป็นรุ่นนี้นะยางใหม่ค่ะ24570 R16 ปี2024นี่ดอกยางแบบนี้นะคะการทรงตัวได้ดีมากลูกค้าดูลายยางดอกยางล่องลึกของดอกยางนะคะ สีล่องลึกนะไหลยางกว้างแบบนี้เลย4เส้น 16,500 บาทเป็นโปรรวมเทิร์นยางเก่าพี่เห็นชัดไหมอ่ะจะเห็นชัดนิดนึงว่าฝั่งนี้นะคะมีสินค้าพร้อมให้บริการเลยอันนี้ในกรณีที่ลูกค้าใช้ Isuzu Highlander อยากจะเปลี่ยนเฉพาะยางน้องมียางใหม่นะคะราคาดีนะลูกค้า4เส้น 16,500 บาทได้ Bridgestone Dueler HT 840ตัวนี้ปี2024จ้ะติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยเลยลูกค้าขาทนมากๆเลยนะ แนะนำหรือจะเปลี่ยนเป็นแม็กพร้อมยางแบบของลูกค้าแบบนี้ก็ได้น้องก็มีสินค้าให้เลือกหลาย choice มากๆเลยนะคะ Dunlop ก็มีนะตัวนี้ Dunlop เป็น AT Grantech AT5 ค่ะเป็นรุ่น AT ดอกยางยอดนิยมลูกค้าค่ะอันนั้นจะเป็นแก้มยางสวยเพราะว่ามันจะเป็นแก้มยางขอบสีขาวลูกค้าเดี๋ยวน้องพาไปชมไปไหมเนาะอันนั้นจะอยู่ที่ 14,000 บาท 14,000 บาทนะคะอุ้ยลูกค้าพูดไปเรื่อย 14,000 บาทที่ไหนแล้ว 12,000 บาทลูกค้าหนูขอโทษนะ นี่แหละมันค่ำมันมืดมามันเป็นแบบนี้ลูกค้านะคะเพราะว่ามันอาจจะคิดถึงหมาคิดถึงแมวที่บ้านประมาณนี้ <laughs> นะคะใจมันไม่จดจ่อกันอยู่ที่งานเนาะลูกค้านะวันนี้ทำโอทีพี่ๆดีใจกันหนูเลยสินะคะทำโอทีแล้วนี่นานๆน่าจะมาแบบเจอกันค่ำเจอกันตอนมืดนะคะ24570 16เบอร์นี้นะคะเสียใจจังจะยกให้พี่ได้ดูได้ไหมอย่าไปยกเลยเนาะลูกค้าเนาะนะคะลูกค้าจินตนาการเอาเพราะมันเป็นยางแบบ แก้มแบบ ขอบขาวอะลูกค้านะแต่มันยังไม่ใช่แบบโลโก้เนาะนั่นแหละ AT Grantech AT5 ไอยางโลโก้มันจะเป็น Grantech AT25 นะคะ4เส้น 12,000 บาทรวมติดตั้งให้เรียบร้อยเลยถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดแนะนำเนาะลูกค้าอันนี้น่าใช้นะคะดอกใหญ่นี่เพราะว่าเป็น AT ต้านทานการสึกหรอได้สูงนะถ้าเป็น HT ก็เอาตัวนั้นนะคะเอา Bridgestone Dueler ไป HT วิ่งได้ทั้งทางเรียบทางดำตัวนี้ก็วิ่งได้ทั้งทางเรียบแหละลูกค้าเลือกได้เลยตามความเหมาะสมในการใช้งานของพี่ๆนะคะแล้วที่สำคัญก็คือเลือกได้ตาม budget ตามงบประมาณที่ตั้งไว้เนาะนะคะ ว่าปีนี้เราจะตั้งงบว่าเปลี่ยนยางยี่ห้ออะไรดีนะคะ งบประมาณเท่านี้จะได้ยางประมาณไหนยี่ห้อไหนก็ศึกษาดูว่าเรามีงบแค่นี้เราเอายางตัวไหนก็ มันก็ดีกับทุกยี่ห้อลูกค้าแต่ว่าต้องเปลี่ยนในระยะที่ เหมาะสมนะคะเหมาะสมในการใช้งานไม่ใช่ว่าโอ้โหยางมันแบบเนาะจะไปลากยาวใช้5ปี6ปีเราใช้งานเยอะๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ลูกค้านะคะเขาก็ทำมาดีทุกค่ายทุกแบรนด์แหละพี่เนาะ อยู่ที่เราใช้งานนะคะเราก็เลือกเอา ฝั่งนี้จะเป็นขอบ17นะลูกค้า265 60 17นะเพราะว่าหนูต้องเดินเรียบๆเนียงๆมาทางนี้แล้วนะคะเพราะว่าจะไปส่งลูกค้า ขานะคะ265 657มี Bridgestone ลูกค้านี่มี Bridgestone HT 4เส้นวันนี้ออกทุกเบอร์เลยพี่นะคะ2เอ้ยอันนี้ไม่ออกลูกค้าเอายางป้ายแดงBridgestone HT ออก 17,500 บาทนะคะ AT 16,500 ลูกค้าเป็นยางใหม่นะคะนี่ 2324สัปดาห์พี่ๆ2324นะคะ4เส้น 17,500 เป็นราคาโปรโมชั่นถ้าเกิดว่าเป็นยางโยโกฮาม่าอยู่ที่ 14,500 พี่ๆ 14,500 คือยาง4เส้นเลยราคารวมติดตั้งนะเปลี่ยนจุ๊บลมให้ด้วยลูกค้า ฮะ นี่ลูกค้าพาไปแล้วนะหนูอวยพรให้ลูกค้าก่อนขอให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะลูกค้า ไปถึงบ้านก็น่าจะมืดอยู่เนาะพี่เนาะเพราะว่ามาจากราชบุรีก็น่าจะประมาณสักทุ่มหนึ่ง ราวๆประมาณสักทุ่มกว่าๆ2 ทุ่มนี่แหละ นะคะสามหนุ่มสามมุมนะคะ ก็ขอให้ลูกค้าโชคดีค่ะเดินทางแคล้วคลาดตลอดปลอดภัยนะพี่นะ โอเคฝุ่นจะมาแล้วนะคะโอเคเนาะพี่พรุ่งนี้เราพรุ่งนี้ร้านหยุดจะบอกว่าพรุ่งนี้ค่อยเจอกันนะคะแบบนี้นะคะไม่ใช่ลูกค้าพรุ่งนี้ร้านหยุดค่ะวันพุธร้านหยุดลูกค้าเอาเป็นว่าพบกันวันพฤหัสนะคะเดี๋ยวน้องไปลงรีวิวให้พี่ชมภาพรีวิวสวยๆก่อนเนาะวันพฤหัสสนใจเป็นตัวไหนอะไรยังไงค่อยว่ากันนะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ